โรงเรียนบ้านหนองจอกโนนสมบูรณ์ ตั้งอยู่หมู่ที่ห้า ตำบลหนองหลวง อำเภอเฝ้าไร่ จังหวัดหนองคาย เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก จำนวน เก้า ห้องเรียน มีเนื้อที่ สามสิบเจ็ด ไร่ สองงาน สามสิบสาม ตารางวา เขตพื้นที่บริการ ห้า หมู่บ้าน คือ บ้านหนองจอก บ้านหนองสวรรค์ บ้านรุ่งอรุณ บ้านโนนสมบูรณ์ และบ้านเตาถ่าน บริหารงานโดย ผู้อำนวยการโรงเรียน นางอรุณ ภักดีสัจกุล ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ
การดำเนินงานยกระดับโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับสามดาว
หนึ่ง โรงเรียนสมัครเข้ารับการยกระดับเป็นโรงเรียนคุณธรรมสพทระดับสามดาว โรงเรียนบ้านหนองจอกโนนสมบูรณ์ ได้ยกระดับโรงเรียนคุณธรรมสพทระดับสองดาว และมีการพัฒนาคุณธรรมอย่างต่อเนื่อง จึงสมัครเข้ารับการยกระดับโรงเรียนคุณธรรมสพทระดับสามดาว สอง รายงานผลการจัดกิจกรรมการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรมสพท โรงเรียนบ้านหนองจอกโนนสมบูรณ์ ดำเนินโครงการโรงเรียนคุณธรรม ในรอบปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามแผนการดำเนินงานดังนี้ ดำเนินการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม โดยบูรณาการในแผนปฏิบัติการประจำปีของโรงเรียน แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน มอบหมายหน้าที่ชัดเจน พัฒนาครูแกนนำ พัฒนานักเรียนแกนนำ เพื่อเป็นแกนนำในการดำเนินงาน ผู้บริหารและคณะครูปฏิบัติตนตามคุณธรรมอัตลักษณ์ และเป็นแบบอย่างที่ดีแก่นักเรียน โรงเรียนพัฒนาสภาพแวดล้อม ให้เอื้อต่อการพัฒนาคุณธรรม ให้มีบรรยากาศร่มรื่น สะอาด สวยงามน่าอยู่ ปลอดภัย จัดการเรียนรู้แบบบูรณาการคุณธรรมการเรียนการสอนในชั้นเรียน ในรายวิชาพื้นฐานทั้ง แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน สาม มีการดำเนินการยกระดับโดยจัดกิจกรรมในระดับสองดาวครบทุกข้อ โรงเรียนจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี โครงการ กิจกรรมด้านคุณธรรมที่เป็นระบบต่อเนื่อง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้บริหาร ครู บุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครองนักเรียน และนักเรียน ร่วมดำเนินการค้นหาปัญหาสาเหตุ กำหนดพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวก และคุณธรรมในการแก้ปัญหา ตามกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพท โรงเรียนมีการจัดค่ายยุวชนคนคุณธรรมในโครงการหมู่บ้านคุณธรรมพี่นำทำความดี ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนได้ดำเนินโครงการอบรมพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมผู้เรียน ให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ในโครงการหมู่บ้านคุณธรรม นำสู่วิถีคนดีศรีหนองจอกโนนสมบูรณ์ สี่ โรงเรียนมีนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีที่ผ่านการพัฒนาต่อเนื่อง คือ หมู่บ้านคุณธรรมประกอบไปด้วย หมู่บ้านพอเพียง หมู่บ้านวินัย หมู่บ้านจิตอาสา และหมู่บ้านรักไทย ห้า โรงเรียนมีแผนภูมิการดำเนินงานด้านคุณธรรม มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผลการดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรมสพท และนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาด้านคุณธรรม มีการนิเทศภายในโดย ผู้อำนวยการโรงเรียน มีการนิเทศภายนอก จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขตสอง และนิเทศติดตามจากศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชน โดยกระบวนการโค้ช หก โรงเรียนมีการจัดทำเอกสารเผยแพร่ เช่น แผ่นพับ วารสารหนังสือ และอื่นๆ เพจประชาสัมพันธ์ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ เพจโรงเรียนบ้านหนองจอกโนนสมบูรณ์ เว็บไซต์โรงเรียนบ้านหนองจอกโนนสมบูรณ์ และช่อง ยูทูบ เจ็ด โรงเรียนมีการสร้างเครือข่ายระหว่างโรงเรียนกับโรงเรียน โรงเรียนบ้านหนองจอกโนนสมบูรณ์ ได้สร้างเครือข่ายคุณธรรม ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เข้าร่วมสัมมนาผู้บริหาร ครูแกนนำ โครงการส่งเสริมคุณธรรมและพัฒนาเครือข่าย โรงเรียนคุณธรรม ระหว่างโรงเรียนร่วมกับโรงเรียนบ้านแบง และเข้าร่วมในระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาหนองคายเขตสอง แปด โรงเรียนจัดกิจกรรมพัฒนาผู้นำเยาวชนด้านคุณธรรม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้จัดให้มีโครงการพัฒนาแกนนำ ผู้นำเยาวชนด้านคุณธรรม ณ ห้องจริยธรรมและคุณธรรม เพื่อได้รับการพัฒนาทั้งในด้านความรู้และคุณธรรมตลอดจนวิธีการและแนวทางในการที่จะเป็นแกนหลักขับเคลื่อน เพื่อจะนำไปพัฒนาคุณธรรมในระดับโรงเรียนต่อไป เก้า โครงงานคุณธรรมเป็นแบบอย่างให้กับโรงเรียนอื่นได้ โครงงานคุณธรรม เรื่อง หมู่บ้านคุณธรรม พี่นำทำความดี สิบ นักเรียนเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี ในการจัดกิจกรรมตามคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพท โรงเรียนปลูกฝังวิถีประชาธิปไตยให้กับนักเรียน โดยการส่งเสริมให้นักเรียนทุกคนได้เรียนรู้ การเป็นผู้นำ ผู้ตาม ผ่านระบบสภานักเรียน มีประธานและคณะกรรมการนักเรียน เป็นผู้ขับเคลื่อนการดำเนินงาน สิบเอ็ด นักเรียนได้รับรางวัลคุณธรรมระดับต่างๆ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ระดับเหรียญทอง การประกวดโครงงานคุณธรรมระดับสถานศึกษา สิบสอง ครูมีผลงานและนำผลงานจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา สิบสาม ครูมีการสร้างเครือข่ายด้านคุณธรรมกับครูโรงเรียนอื่น โรงเรียนบ้านหนองจอกโนนสมบูรณ์ ได้สร้างเครือข่ายด้านคุณธรรมกับโรงเรียนอื่นๆอยู่เสมอ ทั้งในระดับเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษา และระดับเขตพื้นที่การศึกษา สิบสี่ โรงเรียนมีการประเมินและสรุปผลการดำเนินงานตามโครงการและกิจกรรมด้านคุณธรรม โรงเรียนมีการประเมินผลเมื่อสิ้นสุดโครงการตามตัวชี้วัด โดยใช้การสังเกต การสอบถาม การทำ เอ เอ อาร์ ประเมินเชิงประจักษ์ สิบห้า กลุ่ม ชุมชน ชมรมของนักเรียน ปฏิบัติกิจกรรมขยายผลแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ด้านคุณธรรมระหว่างโรงเรียน สิบหก นักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือตามกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพท ไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบของนักเรียนทั้งหมด นักเรียนมีการพัฒนาตนเองตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน และการลงมือปฏิบัติโครงงานทำงานเป็นทีม โดยใช้กระบวนการกลุ่ม รู้จักการเป็นผู้นำผู้ตามที่ดี มีทักษะการคิดวิเคราะห์ การแก้ปัญหา ผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก อยู่ในระดับดีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด คน และอยู่ในระดับดีเยี่ยมทั้งหมด เก้าสิบสาม คน